ขอ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็วันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ส่งรถแทรกเตอร์นะครับ เป็นรุ่น หกพันหก ที สาม นะครับ ปลายทางนะครับตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ คันนี้ก็เป็น หกพันหก ที สาม นะครับ รายการเช็คนะครับรายการเช็คของ หกพันหก ที สาม ตัวแท้คันนี้นะครับก็มี เริ่มตั้งแต่นะครับเปลี่ยนซิลกระบอกใบมีดใหม่นะครับ เปลี่ยนบูชคอช้างนะครับทำระบบบูชคอช้างนะครับสองข้างใหม่ เปลี่ยนเช็คปั๊มโซล่านะครับเช็คปั๊มโซล่าหัวฉีดใหม่นะครับ เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่ เปลี่ยนกรองโซล่าคู่ใหม่ เปลี่ยนแหวนนะครับทำเครื่องยนต์นะครับตีปอกเสื้อสูบนะครับตีบาวาให้อย่างดีนะครับ เปลี่ยนรังคลัตช์ใหม่นะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนรังคลัตช์ใหม่เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหม่ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับใหญ่ใหม่ เปลี่ยนซิลปลายเกียร์สี่ใหม่ เปลี่ยนลูกยางปั๊มพวงมาลัยนะครับใหม่ เปลี่ยนกระบอกชักพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ ใหม่นะครับเปลี่ยนกระบอกชักพวงมาลัยใหม่นะครับ เปลี่ยนเต้าพวงมาลัยนะครับใต้ถังน้ำมันใหม่ เปลี่ยนซิลขาเบรกสองข้างใหม่ เปลี่ยนหมวกเบรกสองข้างใหม่นะครับเปลี่ยนลูกยางปั๊มแดงใหม่ เปลี่ยน safety valve ปั๊มแดงใหม่เปลี่ยน control valve ปั๊มแดงใหม่เปลี่ยน check valve ปั๊มแดงใหม่ เปลี่ยนพัดวาล์วปั๊มแดงใหม่นะครับ เปลี่ยนปั๊มขาวนะครับแท้ห้างยี่ห้อ ซี เอช ใหม่นะครับ เปลี่ยนปั๊มขาวแท้ห้างนะครับยี่ห้อ ซี เอช ใหม่ เปลี่ยนกรองไฮดรอลิกใหม่เปลี่ยนแหวนรองดอกจอกเล็กใหญ่ปรับเฟืองท้ายใหม่ เปลี่ยนซิลล้อหลังข้างขวาใหม่ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกสามถังใหม่เปลี่ยนบังโคลนหลังคู่ใหม่ เปลี่ยนถ้อยเสียใหม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับเปลี่ยนหลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ไม่มีเฉพาะไฟหน้าปัดนะครับ ระบบสีใหม่นะครับเปลี่ยนยางหน้าแท้ใหม่เปลี่ยนยางหลังแท้ใหม่ เรียกว่าเช็คกันยาวๆไปเลยนะครับ สามสิบสี่รายการนะครับสำหรับคันนี้ หกพันหก ที สาม ตัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปลายทางตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ก็ขอ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ติดมัดจำอยู่ตอนนี้คงเหลืออยู่ ยี่สิบสาม คันนะครับ ก็จะส่งเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกันยาเออปลายเดือนสิงหานะครับก็จะไปกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสี่เดือนกว่าก็อีกยี่สิบสามคันก็คงพอดีนะครับ จองช่วงนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีอยู่แปดคันนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะรถไว้ใช้ก็จองล่วงหน้านะครับจองช่วงนี้รับรถปีหน้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนใจแท็กเตอร์ก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ